อยู่กับคนที่รู้จักในเมืองหรืออาศัยอยู่ในบริเวณที่รกร้างว่างเปล่าก่อให้เกิดชุมชนแออัดสภาพแวดล้อมไม่เอื้อก่อให้เกิดปัญหาในเขตเมือง 7. เชื้อชาติศาสนาและภาษา องค์ประกอบด้านนี้ทำให้ทราบว่าประชากรสามารถอยู่ร่วมกันหรือมีส่วนร่วมในตำแหน่งหน้าที่ทางสังคมร่วมกันได้หรือไม่มากหรือน้อยเพียงใด เพราะคนที่มีความแตกต่างเรื่องเชื้อชาติย่อมมีความแตกต่างด้านชาติพันธุ์ศาสนาที่นับถือและภาษาที่ใช้สื่อสาร กลุ่มเชื้อชาติเดียวกันมักช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และจะกีดกันรังเกียจกลุ่มเชื้อชาติอื่น โครงสร้างประชากร ลักษณะโครงสร้างประชากรซึ่งศึกษาจากองค์ประกอบด้านเพศ อายุ สถานภาพสมรส การศึกษา เศรษฐกิจ ที่อยู่อาศัย เชื้อชาติ ศาสนา และภาษา ว่าในสังคมนิ่งๆ มีลักษณะเป็นเช่นไร เช่น จำนวนประชากรเพศชายสูงหรือต่ำกว่าเพศหญิง ประชากรส่วนมากของสังคมอยู่ในช่วงอายุเท่าไหร่ ระดับการศึกษาอาชีพส่วนมากของประชากร ซึ่งการกระจายตัวขององค์ประกอบดังกล่าวนิยมนำมาวิเคราะห์โครงสร้างประชากรในรูปพีระมิด ประชากรพีระมิด ประชากรแบ่งออกเป็น 3 ลักษณะใหญ่ๆ ตามโครงสร้างทางอายุประชากร ดังนี้ 1. ลักษณะประชากรขยาย 2. ลักษณะประชากรคงที่ 3. ลักษณะประชากรลดลง